ด นะจ๊ะ นี่โค้ดตรงนี้เลย
แล้วก็อยู่
LASTCODE นี่
อยู่กับผมพี่นิโซ่
ใช่มินิซูจะเล่นอีกใช่ไหม
ใช่แต่นายต้องแต่เองต้องไปสุ่มคิงให้ได้ก่อนไป ชิวๆ
สุ่มอะไรนะ
คิงไง สุ่มให้ได้
คิงใช่ผมมาสุ่มคิงก็ได้ก่อน เปลี่ยนเป็นนี้แล้วแล้วก็ เปลี่ยนเป็นนี่แล้วก็หมุน lucky spin เลย กดอะไรเนี่ย
แล้วแบบนี้ผมก็
miracle ไม่ใช่
ยืนรอ
คิงนี่คิงเอไหม เพิ่มโอกาสได้รับราชา เราปลดล็อก skin ก่อน มาแล้ว จะได้คิงไหม จังหวะนี้ ไม่ได้ ยังไม่ได้ อันแรกยังไม่ได้ พีซคิงขอร้องนะจ๊ะ ขอร้องคิงนะ ขอร้อง เฮ้ย ยังไม่ได้เลย10 lucky แล้ว ได้ฮะ แล้วว่าเราไม่ได้แน่เลย สปาร์
เองต้องได้
นี่ ตอนนี้นะฮะกำลังสุ่มอยู่ซึ่งก็เกลือ จะได้ไหม ดูกัน ยังไม่ได้นะ
เกลือไหม
เกลือเกลือเลย
เค็มเหรอ
ตอนนี้ใกล้จะถึงอันที่เราได้ <coughs> แอร์แล้ว 20 lucky นะ ดูว่ามันจะได้เหมือนกันไหม มา นี่ ไม่ได้เว้ย เฮ้ย โอกาสออกยากจัด ได้แต่ silver อะ
เนี่ยบอกแล้ว บอกแล้วว่ามันเกลือไหม
เกลือจัดจัด จัดจัดเกลือเกลือ
เนี่ยเองเข้าใจเรายัง
เราผ่าน
ว่ามันเกลือขนาดไหน
ผมผ่าน lucky spin ของแบบมวยมาแล้ว ที่มันโคตรเกลือเลย
ฮะ ฮะ ฮะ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 
เฮ้ยมันไม่ได้อะไรทุกอย่างเลย
ฮะ ฮะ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  ฮะ
ช่วยด้วย
ตอนนี้เราโคตรฮะเลย
ฮ่า ฮะฮะฮะแล้วก็ฮะ
เนฟ
อะไร
มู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 
อะไร
ฮะ
ฮะอะไรอ่ะ มีอะไรหรือ
ก่อนตอนนี้อึ้งอยู่ อึ้งอยู่อึ้งอยู่
ตอนนี้กำลังจะสุ่มนี่นะนี่
ฮะ ไม่อยากจะเชื่อ
สุ่มนี่สุ่มโซนอยู่
ไม่อยากจะเชื่อไม่อยากจะเชื่อไม่อยาก
สุ่มโซน
จะเชื่อสายตาเลย
ไม่อยากจะเชื่อสายตา
ไอ้ มูมูมู
ว่าภาพตรงหน้า สิเป็นความจริง
มูมู ใช่ไม่อยากจะเชื่อว่าตอนนี้เป็นความจริง
เหรอ
มูมู
บ่อยากสิจื้อ
เราสุ่มได้ ตัวระดับสีขาวที่ฉันอยากได้แต่สุ่มได้แค่8 lucky spin เองก็ได้ละ
เหรอ
เออ
เอาดี อวดปะเนี่ย อวดปะเนี่ย อวดผู้ชมปะเนี่ย
พอดีดวงผมดีเกินอะ
เออ มินิสู้อวดนะเนี่ย หมุน lucky spin กัน ตอนนี้กำลังหมุนเรื่อยๆ ซึ่งก็เกลือเลยกากๆแล้วคือเกลือจัดๆอ่ะ คือมันเกลือไปไหน คือมันเกลือมากเลยอ่ะ
บอกเลยว่าโคตรตึง
บอกเลยว่าโคตรตึง
เฮ้ยเขาให้เล่นตีแล้วลูกมาดูอันตีแล้วเปล่า
Miracle
ลูกมาดูอันตีแล้วเปล่า
อันติอะไรอ่ะ
มูมูมาเร็ว
ยังไม่ได้ดูเลย
ก่อน
ตอนนี้ขอสุ่มโซนก่อน
มูมูมาดู
สุ่มโซนก่อนแป๊บหนึ่ง
ก่อนมาก่อนเข้ามาก่อนเข้ามาก่อนเดี๋ยวชวนติ
ไหนไหนดูดิ เฮ้ย มีคนแต่งตัวเป็นกีฟีดด้วย บอกอยากสิเชื่อสายตา
มา เดี๋ยวก่อนรอได้บอลก่อน
ว่าภาพตรงหน้าสิเป็นความจริง บ่อยากสิเชื่อสายตา เรียบร้อย บ่อยากสิเชื่อสายตา ว่าภาพตรงหน้าสิเป็น เฮ้ย เอาดี
ดูบอล
สไตล์อะไรอ่ะ
บาสเกตบอลUME
เฮ้ย ก๊อตปะเนี่ย
ยืนเอง
เฮ้ยยูเกนยูเกน ยูเกน ยูเกน พลาซี เขาแต่งตัวเป็นกีฟีด NTR ฟีส ริบอล
ทำไมไม่ได้อะ
โบทำไมบอลไม่ไป
ทำไมทำไม่ได้
เรียบร้อย
โอ้ทำไมทำไม่ได้ มูมูอย่าแย่งอย่าจะใช้ตี
เหรอ พลาดเลยครับพลาดส่งให้เพื่อนนะ
เร็ว โอนตีมันคืออะไรมันไม่มีคนมาอยู่ข้างนอก
กด ultimate เลย
นี่
เฮ้ย
They call me Unc for a reason.
เฮ้ย ultimate แล้ววะน่ะ
Steady hands, young blood.
เฮ้ยเอาดี
Respect your elder.
เอาดีเราออกไปล็อบบี้แล้วเราขอไปนั้นก่อนไปสุ่มโซนให้เสร็จ แล้วเดี๋ยวเราจะปิดคลิปแล้วก็เราก็จะ อัดอีกทีหนึ่งจะได้คลิปจะได้ยาวๆคลิปเล่นน่ะ โอ้ มาเลยจังหวะนี้ มาเลยนะจ๊ะไฟล์โซนมาเลย โฟนมาเถอะโฟนฮะโฟน เอาดีตอนนี้คือสุ่มไม่ได้เลยนะคะตอนนี้ คือแบบเกลือจะจัดอะคือแบบโอ้โหใครก็ได้ช่วยด้วย คุณจะไม่ได้รับข้อเท้าหักจากการปล้นที่ล้มเหลว โอ
เอา
้
อันนี้ก็ดีอันนั้นก็ดีอันนั้นก็ดีเอา มูมูอันนั้นก็ดีเลย
เราสุ่มทิ้งไปแล้วขอโทษ พูดช้าไป ลัคกี้สุดท้ายแล้วอันนี้เก็บไว้ เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เราได้ไฟล์
อ้าวก็ดีเลยดิ
เฮ้ยเราได้อันนี้เว้ย